ต่อไปท่านมานพคีรีภูวดลเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมมานพคีรีภูวดล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลสัดส่วนชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง ท่านประธานครับผมอยากให้ท่านประธานย้อนประวัติศาสตร์ไปที่หนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ข่าวก็เขียนไว้อย่างนี้ท่านประธานชาวสวนลำไยภาคเหนือบุกสภาร้องฝ่ายค้านช่วยจี้รัฐบาลแก้ไขปัญหาราคาตกต่ำนะครับ คนที่มันยื่นหนังสือนะครับก็คือเลขาธิการสภาอาชีพเกษตรกรนะครับคุณสง่ามังคละครับ คนที่ไปรับจดหมายมีผมนะครับสสเบญจานแล้วก็สสรังสรรค์ผมคิดว่าอันนี้ที่มาที่ไปของปัญหาเกษตรกรและเป็นที่มาที่ไปของการพิจารณากฎหมายฉบับนี้ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีครับท่านประธานครับการเอาปัญหาของเกษตรกรมาพูดในสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็จะเป็นหลักการใหญ่ก็คือโครงสร้างที่เราเรียกว่ากฎหมายเนี่ยจะนำไปสู่การแก้ปัญหาเชิงระบบ ท่านประธานช่วงที่มันมีปัญหาเนี่ยครับ มีกลุ่มพ่อค้าคุยกับผมอย่างนี้ท่านประธาน บอกว่าท่านสสลำไยในประเทศไทยเนี่ยยังไม่พอกินหรอกสำหรับคนบนโลกนี้เอ๊ะแสดงว่ามันมีปัญหาครับท่านประธาน ลำไยในโลกนี้ไม่พอกินหรอกคนบนโลกนี้นะครับที่เรากำลังค้าขายทำการตลาดเนี่ยมีไม่กี่ประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่กรรมาธิการวิสามัญจะพิจารณากฎหมายทั้งสามฉบับนี้นะครับ กำลังคุยเรื่องยุทธศาสตร์กำลังคุยเรื่องกรรมการลำไยนะครับผมคิดว่าสิ่งที่ท่านต้องทำคือว่า ทำอย่างไรลำไยบนของเราเนี่ยครับไปสู่ตลาดโลกให้เยอะที่สุด เอเชียกลาง รัสเซีย อุซเบกิสถานตะวันออกกลาง รวมไปถึงแอฟริกาครับตอนนี้เรากำลังวนอยู่สามประเทศท่านประธานมีจีนอินโดนีเซีย แล้วก็เวียดนาม นะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ ในกฎหมายจะต้องเขียน เรื่องการพัฒนาอยู่สามเรื่องครับท่านประธาน เรื่องแรกเนี่ยพ่อค้าบอกผมอย่างนี้ท่านประธาน พ่อค้าเนี่ยมีสิทธิ์มีมีหน้าที่ มีหน้าที่ที่จะต้องเอาลำไยของประเทศนี้ไปขายทั่วโลก แต่ที่ไปขายไม่ได้หนึ่งเพราะไม่มีทุนอันที่หนึ่งสองคือระเบียบมันเยอะมากเลยท่านประธาน มันเกี่ยวข้องกี่กระทรวงครับต้องได้รับใบรับรองต้องได้รับอนุญาตการขนส่งต่างๆมีปัญหาไปหมดเลยเพราะฉะนั้นหน้าที่ของกรรมาธิการวิสามัญที่จะกำหนดว่ากรรมการยุทธศาสตร์ลำไยเนี่ยจะต้องเขียนให้เรื่องนี้ว่าเขามีอำนาจหน้าที่ในการปลดล็อกอุปสรรคตัวนี้ให้กับพ่อค้าครับท่านประธาน และที่สำคัญคือเขาขาดเงินสินเชื่อต่างๆเหล่านี้ครับคืออย่าไปอย่าคือเขาจะช่วยเกษตรกรเนี่ยท่านประธานเวลาเราไปคิดเงื่อนไขเยอะแล้วคิดกำไรเยอะเนี่ยผมคิดว่า พ่อค้าไม่มีใจที่จะช่วยเกษตรกรนะครับไม่มีใจที่จะไปขาย อีกหลายๆประเทศในโลกนี้ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งครับท่านประธานเรื่องที่สองคือเรื่องของคุณภาพของลำไยท่านประธาน ท่านประธานทราบดีท่านประธานเป็นคนเชียงราย ลำไยทุกวันนี้ที่เราปลูกและขายส่งโล้งต่างๆนะครับไม่ว่าจะส่งไปแบบประเภทแบบตะกร้าขาวหรือว่าเป็นแบบอบแห้งนะครับเป็นสายพันธุ์สายพันธุ์อีดอหมดเลยท่านประธาน ผมถามเกษตรกรแล้วก็คนที่ทำโล้งเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นสายพันธุ์อีดอ เพราะว่าอีดอมีน้ำน้อยเปลือกหนานะครับเวลาอบเนี่ยมันต้องใช้สารเคมีคือบางตัวเช่นกำมะถันนะครับมันไม่ซึมเข้าไปเวลาส่งมันก็เลยได้คุณภาพ อันนี้คือลำไยส่วนหนึ่งที่คนชอบกินลำไยอบแห้ง ผมคิดว่า ลำไยที่หายไปและอร่อยมากเมื่อกี้เพื่อนสมาชิกจากเชียงรายก็อภิปรายแล้วนะครับคือพันธุ์สีชมพูท่านประธาน สีชมพูลำไยคุณภาพเนี่ยโรงแรม ที่ท่องเที่ยวดังๆนะครับนักท่องเที่ยวที่มีกำลังอยู่ในประเทศนะครับทำอย่างไรใช้ลำไยคุณภาพและกินสด นะครับที่ไม่ต้องไปอบแห้งเนี่ยนะครับให้มันเป็นพื้นที่กลไกตลาดภายใน แม้กระทั่งลำไยสดที่ส่งไปต่างประเทศนะครับ ผมคุยกับพ่อค้าเหมือนเดิมครับท่านประธานเขาบอกว่าจากประเทศไทยไปอียิปต์เนี่ย ถ้าขนส่งด้วยเครื่องเนี่ย หรือไปอุซเบกิสถานเนี่ยครับในตะวันออกกลางเนี่ยใช้เวลาแค่เจ็ดชั่วโมง ซึ่งหมายความว่าพอๆกับที่ผมขับรถจากเชียงใหม่มาถึงกรุงเทพเพราะนั่นคือระบบขนส่งแบบนี้นะครับที่จะต้องทำหน้าที่ในการ ทำให้กลุ่มพ่อค้าได้เข้ามาลำไยที่อยู่ในภายในประเทศที่กินสดก็ต้องมีไอ้ส่วนที่ตลาดที่อบแห้งก็ต้องทำสุดท้ายไอ้ประเด็นที่สามครับท่านประธานก็คือประเด็นเรื่องของปัจจัยพื้นฐานของเกษตรกร ปุ๋ยยานี่สมาชิกพูดได้เยอะมากแล้วครับท่านประธานผมคิดว่าเรื่องสำคัญที่สุดวันนี้ เราไปเจอเกษตรกรที่มีที่ดินแต่ที่ดินไม่ชอบด้วยกฎหมาย มีที่ดินลำไยโตหมดแล้วครับเกษตรกรเหล่านี้ท่านประธาน และไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นกลุ่มสหกรณ์ด้วยนะครับการชดเชย ของรัฐที่ผ่านมากิโลละสองบาทนะครับไม่เกินยี่สิบห้าไร่นี่นะครับท่านประธานกลุ่มคนเหล่านี้ไม่ได้รับ เพราะฉะนั้นทำยังไงให้สิทธิความเท่าเทียมในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานในการผลิตโดยเฉพาะเรื่องของสิทธิในที่ดินเนี่ยมันต้องได้ ถ้าไม่มีสิทธิในที่ดินท่านประธานเวลาขอใบรับรอง จี เอ็ม พี เวลาไปขุดบ่อบาดาลเวลาจะพัฒนาพื้นที่นะครับงบประมาณหลวงเข้าไม่ได้เลย อันนี้คือปัญหาใหญ่จะทำระบบบ่อน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้ครับ โดยสรุปแล้วครับท่านประธานสิ่งที่ผมอยากจะเรียนท่านประธานผ่านไปยังกรรมาธิการที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าหัวใจสำคัญในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยคือบอกว่าจะต้องมียุทธศาสตร์อันที่หนึ่งอันที่สองคือบอกว่าต้องมีคณะกรรมการเพราะนั่นคือคณะกรรมการ ที่จะเกิดขึ้นนะครับจะต้องมีหน้าที่สามประการที่ผมได้อภิปรายไปต่อไปนี้นะครับถ้าไม่ทำเรื่องนี้นะครับเป็นไปไม่ได้เพราะเกษตรกรบอกว่าปลูกเนี่ยปลูกได้พัฒนาคุณภาพตามวิชาการทำได้แต่ปัญหาอย่างเดียวคือไม่รู้จะไปขายที่ไหน เพราะฉะนั้นหลักที่หนึ่งที่ผมได้อภิปรายก็คือว่าหนึ่งทำอย่างไรให้พ่อค้าภายในประเทศหรือต่างประเทศทำหน้าที่เอาลำไยของเราไปขาย มันมีอุปสรรคตรงไหนระเบียบตรงไหนเราก็ปลดล็อกซะ เขาไม่มีทุนเราก็ไปสนับสนุนนะครับแล้วก็การพัฒนาคุณภาพลำไยผมย้ำอีกรอบนะครับประธานลำไยที่กินสดและอร่อยที่สุดก็คือลำไยสีชมพูวันนี้ เราไม่มีสายพันธุ์นี้ให้ขายภายในประเทศแล้วทำอย่างไรให้ลำไยสายพันธุ์นี้ได้ฟื้นฟูและอยู่ในตลาดอีกเส้นทางหนึ่งที่มันไม่ใช่ตลาดแบบอบแห้ง ท่านประธานครับสิ่งที่ผมอยากจะเห็น นะครับในพรบฉบับนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเราจะทำให้มันครอบคลุมเกษตรกรกลุ่มอื่นนะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นพรบลำไยแล้วก็พืชผลไม้อื่นๆเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมนะครับแต่ผมไปดูในหลักการของทั้งสามร่างนะครับในหลักการมันไม่ครอบคลุมถึงเรื่องอื่นแต่อย่างไรก็ตามท่านประธานถ้ากฎหมายฉบับนี้ออกไปแล้ว เราก็สามารถที่จะทำให้แก้ไขพรบตรงนี้เนี่ยครอบคลุมให้กลุ่มเกษตรกรอื่นนะครับได้รับ ผลประโยชน์จากพรบนี้นะครับทั้งหมดนี้ผมคิดว่าสำคัญที่สุดก็คือในร่างก็คือยุทธศาสตร์และกรรมการ และถ้าในเนื้อหาที่เราร่างขึ้นมามันไม่ครบเป็นหน้าที่ของกรรมาธิการที่จะเพิ่มเติมตามที่ผมได้นำเรียนกับท่านประธานเพราะว่ากฎหมายนี้เป็นกฎหมายกฎหมายร่างใหม่ครับท่านประธานเติมได้หมดเลยไม่ใช่แก้ไขครับขอบคุณมากครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ